อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีกมาช่วงอู้จ๋าสนทนาวันนี้นะเจ้าอย่างที่ได้บอกไปการให้โอกาสกับละอ่อน
ครับ
ในเรื่องของการศึกษาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะเจ้าวันนี้เจ้าทางวิทยาลัยการอาชีพป่าซางก็เลยจะมาบอกกล่าวถึงโอกาสดีๆที่จะมอบให้กับน้องๆนักศึกษานะเจ้าต้อนรับเข้าสู่รายการกับ ท่านผอ.ธีรศักดิ์อรุณวัชรพันธ์นะเจ้าผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพป่าซางเปิ้นจะได้มาอู้จ๋ากับเฮาในระบบสูงเจ้า
ผอ. สวัสดีครับ
ท่านผอ.สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณจันจิราและคุณเอกนรินทร์ครับ
ครับผอ.วันนี้ตีป่าซางอากาศเป็นจะได้พ่องครับผอ.ครับ
เจ้า
เมื่อเช้านี้อากาศ สิบเจ็ด องศาครับ คุณเอกเอกนรินทร์ก็ค่อนข้างหนาวครับ
อากาศดีเลยเนาะ
เย็นอยู่นะเจ้า
ครับ อากาศกำลังดีครับ ครับ
ครับ ก่อนที่เขาจะอู้ถึงโครงการดีๆครับผอ.ครับทางวิทยาลัยป่าซางเนี่ยนะครับ ตอนนี้เปิดเปิดสอนกันกี่สาขาวิชากี่คณะจะได้พ่องหมอฮู้ครับผอ.ครับ
ครับ วิทยาลัยการอาชีพป่าซางอยู่บนถนนลำพูนทุ่งหัวช้างนะครับ
ครับ
เราเปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบเก้า ปี เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเปิด สี่ ประเภทวิชาครับ เจ็ด สาขาวิชา
ครับ
สี่ ประเภทวิชาประกอบด้วยประเภทวิชาอุตสาหกรรมก็จะมีสาขาช่างยนต์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างไฟฟ้ากำลัง สอง ประเภทวิชาบริหารธุรกิจก็จะเป็นสาขาวิชาการบัญชี
เจ้า
สาม สาขาประเภทวิชาคหกรรมก็จะเป็นสาขาวิชาอาหารและโภชนาการและแฟชั่นและสิ่งทอ แล้วก็ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราก็จะมีสาขาวิชาการโรงแรมครับ
อืมเจ้าแล้วที่บอกว่าเป็นการมอบโอกาสสร้างโอกาสให้กับเด็กๆนักศึกษาท่านผอ.มีโครงการอะไรอย่างดีๆพ่องเจ้า
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราสอนนักเรียนในระบบแล้วเนี่ยเราให้โอกาสกับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยในเรื่องของ
อืม เจ้า
ครับ
การเรียนในรูปแบบของทวิศึกษานะครับ ซึ่งเมื่อเขาอยู่ม สี่ ม ห้า ม หก เราก็เอาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการเรียนวิชาชีพเนี่ยไปเรียน สามารถที่จะเรียนต่อระดับปวสได้เลยโดยโดยที่ไม่ต้องมีการปรับพื้นฐาน
อืมเจ้า
เราเรียกว่าระบบทวิศึกษาเพื่อให้เขาเนี่ยหาแนวทางหรือค้นหาตัวเองให้เจอว่าชอบสาขาอาชีพอะไรที่อยากจะทำในอนาคต ส่วนโครงการที่เป็นการสร้างโอกาส ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ด้อยโอกาสหรือขาดแคลนทุนทรัพย์มีสองโครงการใหญ่ๆด้วยกันครับ โครงการที่หนึ่งคือโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา อันนี้เนี่ยเรามีมาแล้วสองรุ่นนะครับที่ได้รับโอกาสจากกสศหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
ครับ
ทางวิทยาลัยเองต้องเขียนข้อเสนอโครงการเกือบ สองร้อย หน้า ในการที่จะให้ความมั่นใจว่าถ้าเด็กของเราได้รับทุนนั้น
อืม
เรามีความพร้อมในด้านต่างๆ ในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาการดูแลผู้เรียน การพัฒนาหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอน รวมไปถึงเรื่องของเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วมีงานทำ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ที่เราได้
ครับ
เจ้า
โอกาสจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษามา สอง รุ่นแล้วนะครับ
อื ม
อืม อัน
เอ๊ะเอ๊ะผ
โครงการนี้
นี้เจ้า
อครับเดี๋ยวผอแป๊บนึงนะครับเอกเอกขอย้อนไปเรื่องของทวิศึกษาการการเรียนของละออนนี่เขาเขาเรียนกันแบบไหนนะครับผอครับ
มีครับ ครับ ทวิศึกษาเนี่ยเรียนคู่ไปกับ
ครับ
อ่า อ่า สายสามัญนะครับ ตอนที่ผู้เรียนอยู่ม
อ๋อเจ้า
สี่ ม ห้า ม หก เราจะมีวิชาที่สามารถให้เขาเก็บเป็นลักษณะของเครดิตแบงค์นะครับ เป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ เมื่อเขาจบ มหก
อืม
แล้วเขาสามารถได้วุฒิสองวุฒิ ก็คือจบมัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ คือระดับ ปวช ปวช ครับ
อ๋อ
อ๋อได้ ได้ควบคู่กันสอง สองอย่างเลย
ได้ทวิวุฒิครับ ใช่ครับ
เจ้า
เขาเขาเขาแบ่งแบ่งการเรียนเขาเขาแบ่งยังไงครับผอครับก็คือเรียนเรียนปกติไปด้วยสายศิลป์สายวิทย์อย่างเงี้ยเหรอครับผอครับหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ ครับ ในส่วนของวิชาสามัญหรือทัก
ครับ
เอ่อ ทักษะชีวิตเนี่ย เราให้ทางโรงเรียนที่เป็นเครือข่ายของเรานั้น อ่า สอนนะครับ ส่วนด้านวิชาชีพหลักๆ
ครับ
เป็นวิทยาลัยการอาชีพป่าซางเป็นผู้สอนครับ
อ๋อ
อื ม
พอจบม หก ปุ๊บก็จะได้วุฒิม หกหนึ่งวุฒิแล้วเราก็ได้วุฒิปวชเอ้ยปวช
ปวช ด้วยเจ้า
ปวช
อีกหนึ่งวุฒิอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
คือ พอน้องๆจบเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะต่อแบบไหน
ครับ
สามารถยื่นปวชก็ได้
ใช่ครับ
ก็ว่ายื่นวุฒิมหกก็ได้อีนะเจ้า จะอี้ถ้าเกิดน้องๆที่เปิ้นสนใจนะเจ้า
ใช่ครับ
เปิ้นจะต้องอ่าสมัครจะได้มีคุณสมบัติจะใดพ่องเจ้า
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเครือข่ายอยู่สองโรงเรียนในปัจจุบันนะครับ คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ครับ
ยี่สิบหก จังหวัดลำพูน
อืมเจ้า
แล้วก็โรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม ซึ่งเป็นสองโรงเรียนนำร่องของวิทยาลัยครับ
อ๋อ เจ้า ถ้าจะอี้แล้วคือถ้าน้องๆสนใจสมัครเข้าไป แล้วทางโรงเรียนนะเจ้าทางวิทยาลัยเนี่ยเปิ้นมีหลักเกณฑ์จะใดในการเลือกเจ้า
ครับ เอ่อ จริงๆแล้วเราทำงานร่วมกันกับทางโรงเรียนทั้งสองโรงเรียน เพื่อที่จะสำรวจ
ครับ
เจ้า
ความต้องการของผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายว่าเขาสนใจในอาชีพอะไรในระหว่างเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย
อืม
และเราก็
อืม
จัดกลุ่มการเรียนในสาขานั้นๆ โดยจัดทำแผนการเรียนเฉพาะให้กับนักเรียนที่เราทวิศึกษาครับ
ครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นเป็นแฮมการเรียนการสอนแฮมแบบหนึ่งนะครับแต่ตะกี้ผอยังอู้ค้างไว้กับโครงการดีๆอันเดี๋ยวผอต่อเรื่องโครงการดีๆตีตามวิทยาลัยเฮามีต่อได้เลยครับผอครับ
ครับ ได้ได้ที่ผมเรียนไปแล้วเบื้องต้นคือโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง
ครับ
นะครับของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา อันนี้ทางวิทยาลัยเองทำข้อเสนอโครงการขอทางกสศ ซึ่งเราขอประเภททุน สอง ประเภทด้วยกัน คือประเภททุน ห้า ปี หมายความว่าเรียน ปวช สาม ปี ต่อ ปวส สอง ปี จบห้า
อืม
ปีนะครับ
ครับ
เจ้า
และประเภททุน สอง ปี หมายถึงว่า เอ่อ จบ มหก หรือ ปวช สาม มาต่อ ปวส ก็เรียนอีก สอง ปี ซึ่ง เอ่อ ประเภททุนต่างๆนั้นก็จะได้รับค่าครองชีพ ตอนอยู่ ปวช ได้ค่าครองชีพ หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ ปวส
อืม
ค่าครองชีพ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ รวมไปถึงตอนเรียนก็จะมีค่าลงทะเบียนก็ฟรีอีก เนื่องจากว่าได้รับทุนจากโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงครับ
อืม
คือประเดี๋ยวเนี้ยเฮียนกับฟรี
เรียนฟรีแล้วก็ยังได้ค่าครองชีพแหม
ได้ค่าของชีพตัวอย่างเอี้ยเหรอผอครับ
เจ้า
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ โฮ
ใช่ครับ
โอ้
ซึ่งค่าครองชีพรายเดือนก็ไม่น้อยนะครับอยู่
ครับ
ปวชเดือนหนึ่งต้อง
อืม
หกพันห้าร้อย ครับ คุณเอกนรินทร์กับคุณจันจิรา
คือหก
อยู่ปวส
หนัก
พันห้า
ได้
ค่ะ
สุมาเตอร์เหมือนเดียวนี้บางหน่วยงานยัง
ต้องเจ็ดพันห้าร้อย
อา
มีตำแหน่งอันนี้เราก็จ้างเงินเดือนประมาณนี้อยู่อย่างเอี้ยนะ
แม่บ้านประมาณหกพันเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแต่ของละออนนี่คือได้เฮียนได้วุฒิได้ความรู้
อืม
ได้ค่าครองชีพเอี้ยเหรอครับ
ครับ
แม่น
ใช่ครับ เพราะเรามองถึง อ่า กลุ่มเด็กที่จะเข้ามาสู่โครงการนี้ต้องเป็นกลุ่มเด็กที่เป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ และเป็นผู้ด้อยโอกาสจริงๆนะครับ
อ๋อเจ้า
ที่จะสามารถเข้าสู่ อ่า การได้รับโครงการได้รับทุนอันนี้ได้ เนื่องจากว่ากสศเองมีคุณสมบัติชัดเจน
ครับ
เกณฑ์ในการคัดเลือกเด็กชัดเจนนะครับ เราต้องการได้เด็กที่ อ่า สนใจในอาชีพนั้นจริงๆ แล้วก็ขาดแคลนทุนทรัพย์จริงๆ ถึงจะมีโอกาสได้รับทุนอันนี้ครับ
ครับผอของเขานี่แบ่งแบ่งทุนเป็นเป็นกี่ประเภทนะครับแล้วก็มีสาขาวิชาอย่างพองนะครับผอครับ
ครับ ประเภททุนแบ่งเป็น สอง ประเภทครับ อย่างที่บอกคือประเภททุน ห้า ปี หมายถึงว่าเรียน สาม ปี ปวช และต่อไปเลย ปวส สอง ปี เรามี
ครับ
สอง สาขาที่จะได้รับทุนก็คือสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ และสาขาการบัญชีครับ
อ
อ๋อมี
อันื
ม
มีสองสาขา
นี้ก็ใครที่สนใจอาชีพนี้ก็จบ มสาม หรือเทียบเท่าก็มาสมัครในรุ่นนี้คือประเภททุน ห้า ปีครับ คุณเอกนรินทร์ครับ
โอ้ถ้าน้องเป็นคนประหยัดนี่คือบัดแทบจะบ่ได้ซื้ออะหยังเลยเอาอู้ซื่อๆเนาะแทบจะบ่ได้
แม่นละเจ้า
ครับ
แทบจะบ่ได้ขอสตางค์ป่อกับแม่เลยอะ
ครับ
เปิ้นต้องเดินทางมาก่อเจ้า
ครับ
ท่านผอ.ก็ว่ามีที่พักฮื้อเจ้า
เรามีที่พักด้วยครับ ที่พักของเรา
ครับ
อื้อฮือ
ก็มี แยกหอพักหญิงหอพักชายต่างหากครับ
อื
ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมนะครับ
ม
ทำให้เขามีความสุขระหว่างการเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพป่าซางครับ
โอ้โฮ
ผมบ่เคยได้ยินคำเตือว่าเรียนหนังสือแล้วมีค่าครองชีพให้ตัวอะ
ต้องแบบ อืม เจ้า
ครับ
เออดีเนาะผอเนาะ
แต่ที่สำคัญ
อันนี้คือ
แล้วแล้ว จำกัดจำนวนคนก็ครับว่าจะให้แค่แบบจะเต่าอี้คนต่ออันเอี้ยครับผอครับ
แม่น เจ้า
คือตอนนี้เราขอทุนไปอยู่ที่สาขาละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ทุนครับ
อุ้ยนักเห็นนะเนี่ย
ครับ
ยี่สิบทุน
เราก็พยายามจะแนะแนว
อืม
อ่า ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่สนใจนะครับ แล้วก็มีความประสงค์อยากเรียนอาชีพนี้จริงๆ แต่ไม่มี อ่า ทรัพย์ ทรัพย์เพียงพอ
ครับ
ก็เข้าในรูปของการขอทุนนี้ครับ
อืม
แล้วแล้วเอ่อคนละออนตีตีจะต้องมามาขอทุนอันเนี้ยได้ครับจำกัดก็ครับว่าต้องเป็นเด็กป่าซางต้องเป็นเด็กลำพูนอย่างเดียวหรือว่าเป็นคนพื้นที่อื่นตีมามาขอทุนอีได้ก็ฮะผอครับ
อืม
ครับ ทั่วประเทศได้หมดเลยครับ คุณเอก
ครับ
อ๋อ
นรินทร์ ทั่ว
ไม่
อืม
ประเทศสามารถติดต่อขอ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กภาคเหนือ
ใช่ครับ
อืมเจ้า
ทั้งทุกภาคเลยครับ สามารถที่จะ เอ่อ สมัครเข้าเรียนได้ในการขอรับทุนโครงการนี้ครับ
ครับ แล้วถ้าสนใจนี่คือต้องสมัครก่อนมีมีกำหนดก็ครับว่าต้องสมัครภายในวันไหนจะได้ครับผอครับ
คือตอนนี้เราเริ่มรับสมัครแล้วครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราเช็คข้อมูลก็มาสมัครกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่นั่นหมายความว่าเราต้องเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการคัดกรองคุณสมบัติโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้มั่นใจว่าเราได้ผู้เรียนที่เป็นไปตามคุณสมบัติตามเกณฑ์ของกสศกำหนดครับ
อื
อืม
ม
ท่านผอเจ้าขอ
มีประเภททุน
เจ้า
ครับ ประเภททุนสองปีเมื่อกี้ที่ยัง ยังไม่กล่าวถึงมีอยู่สามสาขาด้วยกันนะครับ
เจ้า
คุณจันจิรา
ครับ
อ๋อ
ประเภททุนสองปีหมายความว่าจบมหกหรือปวชหรือเทียบเท่า อ่า มาต่อปวสสองปี ก็จะมีอยู่สามสาขาด้วยกันครับ มีสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง
ครับ
และสาขาเทคโนโลยีแฟชั่นและเครื่องแต่งกายครับ
อื
อืม เป็นที่ต้องการพอดีเลยเนาะ
ม เป็นที่ต้องการพอ
อยู่ปวส
แม่นเจ้า
ดีแล้วก็
ได้เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ค่าครองชีพ
โห
เจ็ดพันห้าร้อย หนักขนาดเลย
ครับ
เฮียนกับเฮียนฟรี
อ่า
ได้สตังค์แหม
ครับ
อยู่ฟรีด้วย
ครับ
อยู่ฟรีตัว
ครับ
แม่นละเจ้า
เอี้ย
ท่านผอเจ้าตะกี้
ขอให้ตั้งใจ
เจ้า
ครับ
ขอให้ตั้งใจเรียนนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ
อาที่จะถามขอน้อยนึงเจ้า หลักเกณฑ์ที่ท่านผอบอกว่าจะต้องเป็นครอบครัวที่ อ่า แบบยากจนจริงๆ
ครับ
ต้องได้รับโอกาสจริงๆ
ครับ
เฮามีหลักเกณฑ์ในการเลือกก็เจ้าว่าแบบไหนถึงจะเป็น อ่า ผู้ที่สามารถเข้าเรียนได้
ครับ อย่างแรกเลยครับ
เจ้า
รายได้ครัวเรือนต่อเดือนต้องไม่เกิน
อืม
สามพัน บาท
ครับ
หมายความว่าสม- สมมุติว่าผมกับคุณเอกนรินทร์แล้วก็คุณจันจิราอยู่ครอบครัวเดียวกัน
เจ้า เจ้า
แล้วก็ผมมีรายได้อยู่เพียงผู้เดียว อยู่ที่เดือนละ อ่า ตีว่า เก้าพัน บาท เอาเก้าพัน
เจ้า
หารสามเลยครับ ในจำนวนครัวเรือน
อ๋อ
ถ้าไม่เกินสามพัน ผ่านด่านที่หนึ่งแล้วครับ คุณจันจิรา
เจ้า
ผ่านด่านที่หนึ่งแล้วต้องไม่เกิน
อืม
สามพัน บาทต่อหัวต่อคนต่อเดือน
อ่าแสดงว่าต่อคนเจ้า
ต่อคน แต่ว่าเราเอาจำนวนสมาชิกในครอบครัวมาหารเลยนะครับ
ครับ
ฮะ
อืม
เสร็จแล้วก็ต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าสาม เกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าสาม ตอนที่อยู่มหก ห้าภาคเรียนต้องไม่ต่ำกว่าเกรดสาม
อ
เจ้า
นะครับซึ่งก็จะมีโอกาสมากขึ้น
ืม
เพิ่มขึ้นอีกข้อหนึ่งนะครับแต่
ครับ
อืม
ถ้ามีเกรดต่ำกว่า สาม ก็ต้องมาดูรายละเอียดครับว่า หนึ่ง เป็นเด็กที่อยู่ในโครงการอุดหนุนของกสศเดิมอยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นเด็กที่ได้รับทุนอุดหนุนของกสศเดิมในระดับมัธยม ก็ถ้าเกรดไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ก็มีโอกาสได้ครับเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
อื ม
หรือถ้าเด็กที่เกรดต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ไม่เกิน ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า แต่มีประสบการณ์ในเรื่องของอาชีพที่ตัวเองอยากเรียน เช่น อยากเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์ เคยไปแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์ เรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ อย่างนี้ก็มีโอกาสได้ครับ
อืม
อืม อย่างที่เราหันนี่นะเจ้า
ต้องเรียนดีตัวเนาะ
อืมคุณครูเปิ้
ต้องตั้งใจ
ครับ
นก็ไป
เรียน
ครับ
เยี่ยมไปตรวจที่บ้านตวยนะเจ้า แสดงว่า
อืม
ใช่ครับอันนี้เป็นรูปภาพ
มีการติดตามเจ้า
ใช่ครับ อันนี้เป็นรูปของคณะทีมงานของผมที่ไปค้นหาเด็กๆที่อยู่บนดอย
อ๋อ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าม้ง อาข่ากะเหรี่ยง
เจ้า
เราต้องการเข้าถึงพื้นที่แล้วก็สร้างความเข้าใจในทัศนคติของผู้ปกครองและนักเรียนเอง
อืม
หันมาเรียนสายอาชีพ เพราะมันเป็นกำลังความต้องการของประเทศชาติด้วยครับ
เป็นการต่อยอดให้น้องๆตวยนะเจ้า
คือสายอาชีพจบมานี่ก็สามารถ
ใช่ครับ
ถ้าถ้ามีทุนก็เปิดเป็นธุรกิจตัวเก่าได้
อืม แม่นเจ้า
สอบเป็นข้าราชการก็ได้ตัวอย่างสาขาอิเล็กทรอนิกส์กับไฟฟ้านี่คือ
ใช่ครับ
อื
ก็สอบภาคกอเป็นอย่างอี้ได้เป็นข้าราชการได้เลยเหมือนกันเนาะผอเนาะ
ม แม่นเจ้า
ได้เลยครับ ผมก็จบมาสายอาชีพครับ
อืม
คุณเอก
ครับ
อืม
นรินทร์ครับ
ครับ
เจ้า
อันนี้เป็นเป็นโครงการแรก
อืม
มีรายละเอียดเพิ่มเติมแหมก็ครับผอครับสำหรับโครงการตีตีเฮียนโตยแล้วก็ได้เบี้ยยังชีพโตยนะครับผอครับ
ครับ ครับอันนั้นคือโครงการที่มีค่าครองชีพให้ แต่มีอีกโครงการนึงครับ
ครับ
เป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า เราใช้ชื่อว่าโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส อันนี้ก็จะเป็นเรียนฟรี
ครับ
พักฟรี
อืมเจ้า
อาหารสามมื้อ จบแล้วมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เห็นตึกสวยๆสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ก็เป็นตึกสร้างใหม่
เจ้า อืม
สำหรับผู้เรียนที่อยู่ในโครงการนี้โดยเฉพาะ
อืม
ซึ่งเรียนแค่ปีเดียวเองครับ
อืม
คุณจันจิราสำหรับโครงการ
ครับ
อ๋อ
นี้เรียนหนึ่งปีจบแล้วทำงานเลยนะครับ
ปีเดียวกะเจ้า อื้อฮือ
แล้วก็รับสมัครอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ปีโดยประมาณ เรียนแค่ แปด เดือนแรกนี่เรียนในวิทยาลัย หมายความว่า ห้า เดือนแรกเนี่ยเรียนเป็น สิบ ฐานก่อน
เจ้า
ค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าชอบสาขาอาชีพอะไร
ครับ
อื้อฮือเจ้า
แล้วก็หลังจากนั้น สามเดือนต่อมาก็จะเรียนสาขาวิชาชีพนั้นเฉพาะเลย เรียนแบบเข้มข้นเลยนะครับ
เจ้า
แล้วก็สี่เดือนสุดท้ายก็จะไปฝึกงาน เรื่องเนื่องจากว่าเรามีสถานประกอบการเครือข่าย
อืม
เมื่อเด็กออกฝึกงานแล้วก็จะได้ค่าเบี้ยเลี้ยง รวมไปถึง พอจบแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำพูน
ครับ
แล้วก็ทางสถานประกอบการเองรับทำงานเลยครับ มีเงินเดือนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
ตี
ม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสของ
ตีตีผ่านมานี่มี มีนักศึกษาจบไปแล้วกี่รุ่นกี่คนแล้วครับผอครับสำหรับโครงการนี้ครับ
เอ่อ รุ่นเรา ครับ ของเราเพิ่งเป็นรุ่นแรกนะครับ อยู่ในระหว่างการ
อ๋อ
อ๋อเจ้า
ฝึกงาน
ครับ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการฝึกงานในสถานประกอบการนะครับ ไปหมดแล้วครับ
อื
เป็นอย่างนั้น
ม
ซึ่งโครงการนี้เองเนี่ยถือว่าเรา เอ่อ มองถึงพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มองว่าเด็กที่ตกหล่นออกจากระบบการศึกษา ไม่ว่าจะไม่มีวุฒิก็สามารถมาเรียนได้นะครับ โครงการนี้
ครับ
เจ้า
ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาเลย แล้วก็มีความสนใจที่อยากจะมาเรียนอาชีพ
อืม
เราพร้อมที่จะเปิดรับสมัครณวันนี้นะครับ แล้วก็จะเปิด เอ่อ การเรียนในรุ่นที่สองเนี่ย หนึ่งพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ
ผอครับพอเรียนหนึ่งปีแล้วพอจบไปนี่นี่น้องเปิ้นได้วุฒิอะหยังอะครับผอครับ
เขาได้สัมฤทธิบัตรครับ เป็นสัมฤทธิบัตร
อ๋อเป็นสัมฤทธิบัตร
ใช่ครับ
อืม
ครับ
สามารถเอาไปสมัครงานได้
สมัครงานก็ได้เอี้ยนะครับ
ได้ครับ
เจ้าเปิงใจอย่างหนึ่ง
ได้ครับเพราะว่าเรา ครับเพราะว่า
คือที่ท่านผอบอกว่า เรียนเนี่ย คือบ่ได้ว่าฮึละอ่อนเลือกเลย เหมือนตอนเราเรียนมสามจะเข้ามสี่เนี่ยเราต้องเลือกเลยว่าเราจะไปสายไหน
ครับ
แต่ของท่านผอเนี่ยคือเด็กเฟ้นหาความชอบก่อน
ครับ
ชอบสายไหน จากนั้นก็ค่อยไปลงเรียนสายนั้นอย่างเข้มข้น อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เพราะว่าน้องๆเนี่ยบางทีอ่ะเรายังบ่ฮู้หรอกว่าเราชอบสายไหนไปทางไหนแม่นละเจ้า
ชอบอะหยังอยากไปสายไหนมันก็ ก็
พอได้ลองเรียนก่อนตะอันละเจ้าถึงจะฮู้ว่าเปิงใจอันไหน
ครับ
เจ้า
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผอ ครับแต่ถ้าอู้ถึงเรื่องของกิจกรรมส่งเอ่อส่งเสริมผู้เรียนสร้างคนสร้างอาชีพที่ผ่านมานี่เป็นจะได้พ่องครับผอครับ
ครับ เรายังยึดมั่นอยู่ครับว่าเราเรียนสายอาชีพ
ครับ
อย่างน้อยๆเด็กเองจะต้องมีการบ่มเพาะให้เป็นผู้ประกอบการในเบื้องต้น รู้จักกระบวนการของการเป็นผู้ประกอบการ
เจ้า
การทำธุรกิจ การหารายได้ระหว่างเรียน เมื่อทำเป็นแล้วก็ต้องขายได้ อย่างเงี้ยครับ เราก็พยายามบ่มเพาะให้เขาเป็นผู้ประกอบการ
อืม
ซึ่งวันนี้เองวิทยาลัยการอาชีพป่าซางก็มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับ เราใช้ชื่อว่าลมกลิน
ครับ
ผงน้ำลำไยกระชายดำ ซึ่งได้รับรางวัลจากหลายเวทีนะครับ เราต้องการสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยที่เราเอาลำไยของจังหวัดลำพูนมา mix ผสมด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นเครื่องดื่มครับก็ถือว่า
อืม ผงน้ำลำไยกระชายดำอีกอะฮะผอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะต้องมีความหวานละจากลำไยอีหน่อ
ผงน้ำลำไย ใช่ครับแล้วมี
กระชายดำนี่จะได้ครับกระชุ่มกระชวยมันก็ครับผอครับ
ใช่ครับชุ่มคอครับ
อื
ชุ่มคอแล้วก็
ชุ่มคอครับ
ม
ชงร้อน
น่าจะช่วยในเรื่องโควิดด้วยหรือเปล่านะ
ชุ ใช่ใช่ครับชงร้อนชุ่มคอ
อ่าป้องกันหวัดเจ้า
ชงเย็นชื่นใจครับ
อ๋อชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นโอ้น่าสนใจ
อืม
ใช่ครับ
นะผอเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นผลงานของนักศึกษาเลยมันก็ครับผอครับ
ใช่ครับ ของแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ รวมไป
อ๋อ
อืม
ถึงของแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอเราก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับที่เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนโดยเฉพาะครับ
ครับ อืม
เจ้า
ผลงานแต่ละรุ่นก็บ่ธรรมดาเหมือนกันเนาะ
แม่นแล้วเจ้าอืม
ครับตอนนี้เรามีเรามีนักศึกษาประมาณกี่คนครับผอครับ
ครับฮะ ห้าร้อยเก้าสิบแปด คนครับ
อ๋อก็ถือว่าเยอะเนาะ
เราเป็น สถานศึกษาขนาดเล็ก
เยอะอยู่เจ้า
ครับ เป็นของรัฐบาลครับ
อืม ครับกิจกรรมแหมอันหนึ่งก็คือพัฒนาผู้เรียนและก็ชุมชนที่น่าสนใจหลังจากนี้มีอะหยังแหมก็ฮะผอครับ
ครับ ครับ อ่า ล่าสุดนี้ผมเองคิดว่าเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบเป็นเรื่องสำคัญของนักเรียนในยุคปัจจุบันในศตวรรษที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด เราจะมีการจัดอบรมเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบให้กับนักเรียนนักศึกษาในวันที่ สิบ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขามีการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบมากขึ้น
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของ เอ่อ ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงเรื่องของชุมชนเราก็ไม่ทิ้งนะครับ เพราะเราเป็นการอาชีพเพื่อชุมชน เราพยายามที่จะส่งเสริมเรื่องของการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่างงาน ประชาชนทั่วไป หรือผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ต้องการอาชีพเสริม อันนี้เราก็มีหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น มีถึงด้วยกัน
ครับ
ห้าสิบห้า หลักสูตรนะครับ วันนี้เราก็ทำเป็น
อืม
e-catalog ส่งไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะสำรวจความต้องการของประชาชนในชุมชน ว่าเขาต้องการ อ่า เรียนวิชาชีพเสริมเรื่องอะไร อันนี้ก็ได้รับการตอบรับมาเป็นจำนวนมากครับ
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นวิทยาลัยตีสร้างโอกาสและก็ความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับละอ่อนแต้ๆเลยนะครับผอครับ
แม่นแล้วเจ้า
ครับ
สุดท้ายอยากให้ผอได้ฝากช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆของทางวิทยาลัยการอาชีพป่าซางครับมีช่องทางติดต่อได้ช่องทางไหนพองครับผอครับ
ได้ครับ ในขณะนี้เองวิทยาลัยการอาชีพป่าซางเรายังคงรับสมัครนักเรียนใหม่ที่จบมัธยมศึกษาตอนต้นคือ มสามมัธยมศึกษาตอนปลายคือ
ครับ
มหก แล้วก็ ปวช ปวชสาม นะครับ ที่จะต่อ ปวส ซึ่งสามารถ อ่า สมัครได้ทางเว็บไซต์ของวิทยาลัย ดับเบิลยู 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 ดอท ป่าซาง ไอ ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือสามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด ครับ คุณเอกนรินทร์ครับ
ครับแล้วก็มี Facebook นะครับชื่อว่าวิทยาลัยการอาชีพป่าซางก็เข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสถานศึกษาแห่งแห่งตีหนึ่งตีให้โอกาส
หื้อโอกาสน้องๆเจ้า
กับละอ่อนแต้ๆเลยนะครับเรียนหนังสือตัวได้ความรู้ตัวได้เบี้ยยังชีพแห่งตัว
อืม แม่นแล้วเจ้า ก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองตวยนะเจ้า
เนาะดีขนาด ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผอธีรศักดิ์อรุณวัชรพันธ์ครับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพป่าซางนะครับเดี๋ยวถ้าทางวิทยาลัยมีโครงการอะอย่างแหมก็เอิ้นมาได้นะครับยินดีประชาสัมพันธ์ให้วันนี้ขอบพระคุณนะครับผอครับ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวช่วงนี้เรายั้งกันสักกำนะเจ้า
ครับ
ช่วงหน้าไปปากันในช่วงท้ายของรายการเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ